สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่แยก อ่า สี่แยกไฟแดงนะครับ ที่ร้าน เจ เจ Market นะครับ วันนี้จะมาทานข้าวเย็นที่นี่นะครับ ก็จะมีเมนูอาหารหลากหลาย แล้วก็มีขนมด้วยนะครับ อยู่ใกล้ๆสี่แยกตรงนี้นะครับ ใกล้ๆ อ่า หอนาฬิกานะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในครับว่ามีอะไรบ้างเนี่ยฮะ นี่คือร้านแรกนะครับ นี่คือป้ายร้านนะครับ J Market นะฮะ ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปนะฮะ วันนี้ตั้งใจจะมากินกะเพรานะฮะ ตอนนี้ขึ้นชื่อมากเลยนะ เนี่ยร้านกะเพราร้านแรกตัวนี้นะฮะ เนี่ยบรรยากาศในร้าน จี เจ Market นะ เราสั่งกะเพราครับ โอ้กะเพราร้านนี้มีหลายเมนูด้วยนะ โอ้โห มีเซตหลายเซตเลย สองร้อยก็มี มีระดับด้วยนะครับ อนุบาล ประถม มัธยม มหาลัยนะฮะ เออ
ไม่เอาไม่เอาค่ะอ๋ออ๋อรับร้าน
อืม
ค่ะแล้วก็ไม่ไม่ใส่พริกเลย
สี่สองหนึ่ง มีหลายเมนูนะ
สองที่นะคะ เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เดี๋ยวดูดูร้านต่างๆนะ ที่เป็นร้านเมนูน้ำนะฮะ ไอติม ซอฟต์เสิร์ฟนะฮะ ร้านนี้จะเป็นเกี่ยวกับหม้อไฟนะ เกาหลี มีไหมที่นั่งเยอะนะครับทุกคน นี่เป็นส้มตำนะ ตำถาดนะ เยอะนะ อืมในโซนนี้ก็เป็นร้านค้านะ ร้านค้าทั่วไปนะ อืม ก็โดยรวมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเมนูที่ผมสั่งว่ามีเป็นเมนูอะไรนะ มาเลยครับทุกคน ไปฮะ นี่ใช่นี่เดี๋ยวรอได้ของผมครับ โอ้โห ได้เลยครับ สองอัน
เอฟ ซี ด้วยนะคะ
นี่ครับ มีเป๊ปซี่ด้วยนะครับ โอ้ได้แล้วฮะ เมนูนี้สั่งกะเพรานะครับ กะเพรา อ่า หมูยอนะครับ แล้วก็หมูนะครับ น่าอร่อยมากครับ ใครมีโอกาสว่างเรามาทานด้วยกันนะครับ ร้านกะเพราร้านนี้นะ เยอะมากครับ ดูใกล้ครับ